อร่อยแต่รสชาติแบบฝรั่งรสชาติไม่ได้แบบเข้มข้นเข้มข้นมากก็คือทานได้แต่ถ้าชอบจริงๆใช่ไหมคะกูชอบอันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาตามสัญญาเลยค่ะ ตอนนี้กู๊ดกำลังพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์อเมริกันนะคะ อย่างร้านอาหาร drive thru กันค่ะ ซึ่งก็หมายถึงร้านอาหารที่เราเนี่ยขับรถเข้าไปสั่งแล้วก็รอรับอาหารในรถได้เลยค่ะ บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยนิยมกัน แต่ว่าที่นี่ฮิตมากๆค่ะ เดี๋ยวกู๊ดจะพาทุกคนไป 2 ร้านเลยค่ะ ร้านแรกเนี่ยเป็นขวัญใจชาวลอสแองเจลิส ร้านเบอร์เกอร์ชื่อว่า In and Out Burger ข้อดีก็คืออร่อยสุดๆ แต่ข้อเสียก็คือคิวยาวมากเลยค่ะ แต่ไหนๆเรามาที่นี่แล้วนะคะ พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ไปค่ะที่แรกของเรา In and Out Burger In and Out เนี่ย นอกจากที่นี่เขาจะชอบแล้ว Gordon Ramsay ค่ะ ที่เป็นเชฟจาก Hell's Kitchen เนาะดูแบบดุๆโหดๆกินอะไรก็ไม่อร่อยบ่นขี้บ่นเลือกเยอะตลอด แต่พอมาเจอเบอร์เกอร์ In and Out เขาบอกว่าเขาชอบมาก
อืม
กินตอนแรกเนี่ยกะจะบ่นแล้ว ปรากฏรสชาติอร่อยมาก จนต้องขับรถกลับมาซื้ออีกอันนึงอะทุกคน
อืม
คือถ้า Gordon Ramsay บอกว่าอร่อยมันต้องอร่อยแน่ๆเลย
ครับ
เราก็เลยจะมา
แล้วคือจะบอก
กินที่นี่
เพื่อนๆว่าตรงเนี้ยคิวยาวมากนะ
ค่ะ ใช่
วนแบบ มันจะเป็น pattern ตึกเดียวกัน
ใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้อะฮะคือ เป็นบริเวณห้างของเขาซึ่ง มีทั่วอเมริกาเลยนะ
แต่ตรงเนี้ยเท่าที่สังเกตดูอะค่ะ
ครับ
เป็นร้านอาหารทั้งหมดเลย
มันจะมีหลายฝั่งหลายโซนซึ่งตรงนี้เนี่ย
ใช่
บอกเลยว่าเป็นแหล่งที่มหาเศรษฐีเนี่ย เขา มาช้อปปิ้งกัน
อันนี้เหมือนเป็นโซน drive thru เนอะมีแบบ
ใช่ครับ
Jamba Juice น่าจะเป็นร้านน้ำผลไม้
อือฮะ อืม
มี Panda Express มีร้านอาหารอิตาลี มี Walgreens ที่เราอาจจะมาฉีดวัคซีนกันที่นี่
อ่า โอ้เยี่ยมเลยครับ เห็นไพลอนอันข้างหน้าไหมแล้วก็ที่มีโซ่อะ
ค่ะ
นี่คือจุดเริ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะวน วนจาฮา
วนขวาค่ะ
อ่า จนมาถึงตรงนี้แล้วก็
แล้วก็วนไปด้านหลังอีก
เขาคิดว่าเขาวิกฤตจนขนาดเมื่อกี้ถ้าเห็นมีคนมารับเมนู
อ่าฮะแล้วก็วนออกมานี่
ใช่
แล้วก็เลยไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ
ครับ นี่คือร้านเบอร์เกอร์ In and Out ชื่อดังฮะ
อือฮึ
ใครมาที่นี่ก็ต้องแวะ
ใช่
น่ากิน
เคยกินไหม ไม่เคยรู้ว่ามีอะไร
ไม่เคยฮะ
ไม่รู้เมนูอะไร
ไม่รู้ฮะ
รู้แต่ว่าเขาบอกว่ามา LA อะต้องมากิน In and Out ให้ได้ แล้วมันเป็น
อืม
drive thru แบบร้านแรกของอเมริกาเลยนะคะ
ร้านแรกเลยเหรอ
คิดดูดิชื่อ In and Out อ่ะ
อือฮึ
เออ คือมันมาจากที่แบบเท่าที่ไปอ่านมาสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จปุ๊บอะหลังจากช่วงนั้นอะคนชอบขับรถกันมากขึ้นถูกปะ
อ่า
พอเขาขับรถเที่ยวกันมากขึ้น เขามีความรู้สึกว่าถ้าต้องแบบลงจากรถมา มันจะไม่สะดวก
อืม
เขาก็เลยเป็นที่แรกเลยที่มีหน้าต่างให้แล้วก็ให้สั่ง สั่งเสร็จก็วนรถไปรับได้เลย
อือหือ
ก็เลยเป็นชื่อมาของ in and out
ครับ ที่บอกว่าตรงนี้มหาเศรษฐีชอบมานะฮะ
อือฮึ
คันหลังที่ต่อเราอยู่เนี่ยเบลเล่
ซึ่งกิน in and out เหมือนกัน
มาต่อกิน In and Out กับเรานะฮะ นิสสัน Fairlady 300 ZX คันนี้ rare item นะบอกเลย
ภาษาไทยค่ะ
รถสปอร์ตนิสสันที่สร้างชื่อในอเมริกา
อืม
Hi, how are you?
Hi, thank you. Oh, can we have a look at the menu? เอาอะไรบ้างคะ
เบอร์เกอร์เนื้อ
Do you have beef burger?
Sorry?
What kind of burger do you have?
We got double doubles and cheeseburgers and hamburgers.
อ่าชีส
Cheeseburger.
Would you like onions?
no ไม่เอา
No, no onion.
Would you like a fry with that?
Yes, fries. Okay.
Anything to drink?
Oh, Coke.
โค้ก
Coke.
Coke?
Yep.
อือฮึ
All right. Anything else for you?
And a double double.
With onions?
Yes, please.
Would you like a fry and a drink with that one too?
fry
Yeah. Same Coca-Cola.
Same and Coke, right?
Yep.
Anything else for you guys tonight?
No, that's it. Thank you.
And will you be eating this in the car or taking it back home?
Yeah.
All right. So your total's be 16.89 first window. You have a blessed night. Thank you.
Thank you. เห็นป่ะคือความที่คนเขาแบบต่อคิวกันยาวมากอะไปจนถึงแบบสุดนู่นอะปกติเขาจะไม่มาเดินถามเราแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาจะเป็นเหมือนกับ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นช่องอะ
ช่องให้สั่ง
แล้วถามว่าแบบสั่งอะไรกินอะไรแล้วก็ตะโกนคุยกันแต่ปรากฏว่า คนเยอะมากจนเจ้าหน้าที่ต้องเดินออกมาถามแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเลย
คือร้านนี้ครับ In and Out นี่
อืม แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ ทุกวัน
เพราะว่าร้าน
เพราะดูเขาคุ้นชินดูเขาคุ้นชินกับการที่มีคนเยอะมากเขาไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจอะไรเลย
popular มาก ใช่
<laughs> เมื่อกี้บอกหิวหิวมากเลยอยากกินอะไรง่ายๆเร็วๆเบอร์เกอร์
แม็กไหมไม่ไป
ไม่
ให้ไปแม็กไม่ไป
ไม่ไปไหนก็ไม่ไปจะมากิน in and out
ต้องมา in and out ฮะแล้วดู แถวฮะ
<laughs> ก็อย่างเงี้ยแหละ
ให้มันได้อย่างนี้สิ
เป็นสีสันอย่าไปคิดมาก 640 กินให้ช็อกกันไปเลย
กินกันให้อ้วนไปเลยฮะ อีกไม่นานนะไม่นานนะไม่นานไม่นานแล้วอ่ะจะเป็นคิวของเราที่จะเข้าไป
ใช่
say hello กับเขา เดี๋ยวเราจะลองสำเนียง ลาติโนแบบปลอมๆดูว่าเขาจะฟังผมรู้เรื่องไหม
เดี๋ยวตีเลย จริงๆ คนที่เนี่ยจะเป็นคนเม็กซิกันหรือว่าลาติโนนะเยอะกว่าคนอังกฤษ
ครับ
ตอนที่ไปร้านซักผ้าเห็นปะล่ะเขาไม่พูดภาษาอังกฤษสักคำเลย
เขาเปิดทีวีเป็นภาษาเม็กซิกัน
ใช่ แล้วเราไปถามเขาว่าเราอยากได้แบบเหรียญแลกตรงไหนเขาก็ไม่เข้าใจเรา
อือฮึ
Hi, total will be 16.89. I have one cheeseburger, one double double, two fries, and two cokes.
ฮัลโหล
Yes.
อ่าฮะ
Okay.
เขาก็จะคืนเงินให้เรา
เขาบอกว่าหมด อาหารของคุณหมดนะ
No.
คุณจะไม่สามารถได้กินในวันนี้
Okay, here we go.
โอเค thank you sir.
Thank you.
Have a good day.
Thank you. อ่ะจ่ายตังก่อน
จ่ายตังค์แล้วฮะ จ่ายตังค์แล้ว แล้วก็window ถัดไปก็อย่างที่รู้กันคือ รับอาหารฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นเขาเตรียมการเตรียมออเดอร์ให้เรา
เนี่ยหยิบเขาก็จะหยิบเนี่ยมีหยิบถุงมือเนอะดูอนามัยดูสะอาด
อ่า นี่ครับ ฮัลโหล
Yes.
อ๋อ
Yes, please. Ketchup.
thank you
Thank you.
เนี่ยที่ตรงกลาง นี่ครับเขาจะบอก pick up here.
Yay! Thank you.
Thank you.
Good night.
ว้าวมาแล้วฮะงั้นวางตรงนี้นะ
ได้ค่ะ นี่ เฮ้ยมาแล้ว
อีกรอบนะ
ต่อรอเบอร์เกอร์ชั่วโมงหนึ่งนี่โหดมาก เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้าน บ้านเราอยู่ไม่ไกล
ครับ
ไปค่ะ อยากกินปลาบักด้วยอ่ะ สถานีต่อไป Starbucks Drive Thru คือเท่าที่ขับรถผ่านมา ที่นี่คือทุกอย่าง drive thru หมดนะ เมื่อกี้มี drive thru pharmacy นั่งในรถแล้วก็ไปรับยา drive thru laundry เอาผ้ามาซัก แล้วก็ขับรถมาจ่ายตังค์แล้วก็รับ
อืม
drive thru restaurant อันนี้มี drive thru cafe ไปรับสตาร์บัคกัน
ครับ
Caramel Ribbon Crunch Frappuccino.
โอเค Hello.
Hi, welcome to Starbucks Drive. This is Jose. Who am I speaking with?
I can I order
ชอบอะไรคะ
Caramel frappuccino.
Okay, what size?
What you got?
A tall
Small, medium, large?
a tall
Okay, small.
Small?
Yes.
อ่าฮะ
One small caramel frappuccino.
นี่เอาอะไรคะ
Gotcha. Anything else for you?
เขาคืออะไร
Sorry, can you repeat the order, please?
Just one tall or small caramel frappuccino?
อ่าฮะอันนี้เอาอะไรคะ
โอเค
Do you want anything else?
Yes, just one moment, please.
And
No worries, take your time.
okay, one double smoke bacon.
What was that?
One double smoked bacon.
Let me see if I have it, okay?
อ่าฮะ
Okay.
เสียงเพราะ
Okay, one double smoked bacon.
Yeah, that's it.
Okay,
Okay, thank you.
thank you guys.
Cheers. โอ้สั่งง่ายมากเลยอ่ะ อ่านอ่านอ่านแล้ว เหมือนเขาก็กดแล้วก็สั่งเลยอะเหรอ
ครับผม
สั่งเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็รับออเดอร์
ใช่ฮะนี่มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยวนแป๊บเดียวเองอะไม่เห็นเหมือน
บอกแล้วไม่มีคิวฮะ
in and out เลยอะ
ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะ
จ่ายตังค์เท่าไหร่คะ
รอนานไหมแล้วก็เนี่ยเราทาบมาแล้ว ฮัลโหล
10ใช่ไหมคะหยิบเลยค่ะ
เห็นฮะมีไหมอันนี้เท่าไหร่
มีอันสุดข้างในไง
โอเค
เย
รักทีละ
้
นี่น่าจะเป็นเบอร์เกอร์ของ
Thank you thank you thank you.
ผมใช่ไหม
That's my frappuccino.
อ่าฮะ
Thank you. มี straw ไหมอ๋อ straw มาแล้ว โอเค ได้ละ
ครบ
ครบค่ะ
ครบแล้วครับ
นี่ In and Out Burger ค่ะ Since 1948 ตอนนี้ 2021 อันนี้เห็นไหม กูหยิบก่อนเลย
จะรู้ได้ไงว่าอันไหน double อันไหนเป็นชีส
จ้าโปจ้าโป
Double จะเป็นเนื้อสองก้อน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวของ chips กับซอส นี่ จะได้รู้ไปเลยค่ะว่ามันอร่อยจริงไหม
แกะอันนี้มาด้วยฮะ
และอันนี้คือของพี่ท็อปที่ไปสตาร์บัค สั่งกาแฟไม่ได้ ได้นี่แทนค่ะ เบคอนแซนด์วิชนะคะ น้องอาจจะเบี้ยวนิดนึงค่ะ
เพื่อโฆษณากับของจริงมัน
ตึง
ไม่เหมือนกัน
แต่เบอร์เกอร์เนี่ยเหมือนเป็นเบอร์เกอร์ที่ใช้แป้ง
แป้งเขาไม่ใช่แป้งธรรมดา
เหมือนเป็นแป้ง puff pastry ที่ใช้ทำครัวซองค่ะ
ไอ้ยะ
กิน In and Out ก่อนอุตส่าห์ไปรอตั้งชั่วโมงหนึ่ง นี่ ใส่หัวหอมด้วย นี่น่ากินไหมคะ เนื้อเขาอร่อย
เนื้ออร่อย ซอสเป็นไงฮะซอส
ไม่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศเลยนะคะ
ซอสที่ว่ามันน่าจะเป็น caramelized onion
ไม่ได้ใส่ซอสมะเขือเทศเลยเพราะเขาบอกว่าที่ In and Out อยากให้ลองทานโดยไม่ใส่ซอสมะเขือเทศก่อน
อืม
ได้รู้ถึงความอร่อย พอใส่ onion เข้าไปอ่ะ ตัวหอมมันมีความหวาน แล้วก็มันมีความแบบฉุนๆนิดๆอ่ะมันเข้ากันได้ดีมากเลยกับตัวของชีสแล้วก็เบอร์เกอร์
ครับ
แต่ที่เด็ดมากอะคุณว่าเนื้อเบอร์เกอร์ มันไม่เหมือนเนื้อเบอร์เกอร์บ้านเรานะคะ
เนื้อสองชั้นนะฮะ
โอเค รอนานชั่วโมงนึงแต่อร่อยมาก
ฮะ
ซอสเขาเด็ดมาก แต่ที่เนี่ยมันไม่หวานเหมือนเมืองไทยนะสังเกตดู
อืมยกเว้นชา ที่ตู้ นิวยอร์ก
อันนี้อร่อย แล้ว Starbucks ที่เนี่ยเหมือน เขาเลือกได้นะจะเป็นนมอัลมอนด์นม soy milk นมแบบมีนมให้เลือกสารพัดอย่างมากเลยแล้วก็ จะใส่คาราเมลกี่ปั๊ม2ปั๊ม3ปั๊มเลือกได้เยอะมากก็บอกบาริสต้าเขาได้เลยเขาก็จะใส่ตรงนี้ให้
อืม อ๋อ
แต่สังเกตไหมคะถ้าเป็นที่เราสั่งเองอ่ะเขาต้องเขียนชื่อเรา
ครับผม
อันนี้ไม่เขียนชื่อค่ะ
เพราะว่าอยู่บนรถ
ใช่รู้อยู่แล้ว มากินนี่ดีกว่า ก็ฉ่ำดีนะคะ
อืมเขาเป็นไข่อยู่ข้างใน
ปกติมันจะเป็นเมนูอาหารเช้านะคะ eggs and bacon นะคะ
อืม
อร่อยแต่รสชาติแบบฝรั่งรสชาติไม่ได้แบบเข้มข้นเข้มข้นมากก็คือทานได้แต่ถ้าชอบจริงๆใช่ไหมคะรสชาติวันนี้ค่ะ วันนี้ก็ พาทุกคนนะมาดูว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตของคนที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาโดยเฉพาะที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างงานบ้องงานบ้านเติมน้ำมันที่ไหนช้อปปิ้งแบบซื้อของจิปาถะยังไงรวมถึงประสบการณ์ drive thru นะคะที่ยาวนานมากแต่คุ้มค่าจริงๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนละค่ะแล้วสัญญาค่ะลอสแอนเจลิสจะพาเที่ยวให้ทั่วเลยค่ะ อร่อย